การทำทาน ถ้าถามว่าทานคืออะไร ก็ตอบว่า ทานแปลว่าการให้ หมายถึงการสละสิ่งของของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ การให้ทานเป็นพื้นฐานความดีของมนุษยชาติ และเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ในการจรรโลงสันติสุข พ่อแม่ถ้าไม่ให้ทานคือไม่เลี้ยงเรามาเราเองก็ตายเสียตั้งแต่เกิดแล้ว สามีภรรยาหาทรัพย์มาได้ไม่ปันกันใช้บ้านก็แตก ครูอาจารย์ถ้าไม่ให้ทานคือไม่ถ่ายทอดวิชาความรู้แก่เราเราก็โง่ดักดาน คนเราถ้าโกรธแล้วไม่ให้อภัยทานกันโลกนี้ก็เป็นกลียุค ชีวิตของคนเราจึงดำรงอยู่ได้ด้วยทาน เราโตมาได้ก็เพราะทาน เรามีความรู้ในด้านต่างๆก็เพราะทาน โลกนี้จะมีสันติสุขได้ก็เพราะทาน การให้ทานจึงเป็นสิ่งจำเป็นและมีคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อมนุษยชาติ ประเภทของการทาน หนึ่ง อามิสทานคือการให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน สอง ธรรมทานหรือวิทยาทานคือการให้ความรู้เป็นทาน ถ้าเป็นความรู้ทางโลกเช่นให้ศิลปะวิทยาการต่างๆเรียกว่าวิทยาทาน หากเป็นความรู้ทางธรรมเช่นสอนให้ละชั่วประพฤติดีมีศีลมีธรรมเรียกว่าธรรมทาน สาม อภัยทานคือการสละอารมณ์โกรธเป็นทานให้อภัยไม่จองเวร สละอารมณ์โกรธพยาบาทให้ขาดออกจากใจ การให้ธรรมะเป็นทานถือว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด มีคุณค่ากว่าการให้ทานทั้งปวง เพราะทำให้ผู้รับมีปัญญารู้เท่าทันโลกเท่าทันกิเลส สามารถนำไปใช้ได้ไม่รู้จักจบสิ้นทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไป ส่วนทานชนิดอื่นๆผู้รับได้รับแล้วไม่ช้าก็หมดสิ้นไป พระท่านบอกว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ แปลว่า การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง จุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของการให้ทาน ประการที่หนึ่งให้เพื่อทำคุณ เป็นการให้เพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจกันให้เพื่อให้ผู้รับนิยมชมชอบในตัวผู้ให้ไม่ได้มุ่งเพื่อเป็นการบุญ เช่นคนที่สมัครผู้แทนถึงเวลาหาเสียงก็เอากฐินผ้าป่าไปทอดสิบวัดยี่สิบวัด ไปสร้างสะพานสร้างถนนเพื่อให้ชาวบ้านเห็นว่าตนเป็นคนใจบุญ จะได้ลงคะแนนเสียงให้ตน หรือบางคนรักพี่สาวเขาก็เลยเอาขนมไปฝากน้องชายเขา การให้อย่างนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลประโยชน์เพื่อให้ผู้รับรักตัวผู้ให้การทำเช่นนี้ถ้าถามว่าได้บุญไหมก็เห็นจะต้องตอบว่า ได้เหมือนกันแต่น้อยเหลือเกินไม่ได้เต็มที่ การที่ให้จะได้บุญมากนั้น ต้องให้เพื่ออนุเคราะห์และสูงขึ้นไปอีกคือให้เพื่อบูชาคุณ ประการที่สองให้เพื่ออนุเคราะห์ เป็นการอุดหนุนเอื้อเฟื้อกันให้ด้วยความเมตตากรุณาเช่น พ่อแม่ให้อาหารแก่ลูกครูอาจารย์ให้ความรู้แก่ศิษย์ ผู้มีทรัพย์บริจาคทรัพย์เพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ยากจนเป็นต้น ประการที่สามให้เพื่อบูชาคุณ เมื่อมีผู้ปรารถนาดีต่อเราเมตตากรุณาช่วยเหลืออุปการะเราเช่น พ่อแม่ครูอาจารย์เราก็แสดงความเคารพนบนอบต่อท่านด้วยกายวาจาใจ บูชาท่านด้วยทรัพย์สินตามกำลัง ยามท่านเจ็บป่วยก็ช่วยพยาบาลรักษาไม่ละทิ้งท่านทั้งในยามสุขและยามทุกข์ นอกจากนี้บุคคลที่ควรบูชาคือพระภิกษุสามเณรผู้ทรงคุณธรรม เป็นผู้ชี้ทางสันติสุขแก่โลกให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ เป็นธุระคอยสั่งสอนอบรมแนะนำประชาชนให้พ้นทุกข์จึงควรบูชาท่านด้วยปัจจัยสี่ เพื่อให้ท่านมีกำลังบำเพ็ญสมณธรรมและบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ตามสมณวิสัยได้เต็มที่ ในเรื่องการทานนี้มีข้อคิดเตือนใจไว้ว่า คนเราเมื่อตายไปแล้วทรัพย์สมบัติแม้แต่เข็มเล่มเดียวก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ วิธีเดียวเท่านั้นที่จะนำทรัพย์ติดตัวไปได้คือการนำทรัพย์นั้นไปทำทาน ทานเป็นประโยชน์แก่ผู้มีชราคือความแก่ ผู้มีพยาธิคือความเจ็บ ผู้มีมรณะคือความตายเผาผลาญอยู่ ถ้ารู้จักขนทรัพย์ออกด้วยทานทรัพย์นั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขาได้ ทรัพย์ที่บำเพ็ญทานแล้วชื่อว่าขนออกแล้ว ดูเถอะ เจ้าของเรือนที่ถูกไฟไหม้ ทรัพย์ใดที่ขนออกได้ก็เป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนทรัพย์ใดที่ขนออกไม่ได้ก็ต้องถูกไฟไหม้อยู่ในเรือนนั่นเอง ทานที่ให้แล้วไม่ได้บุญได้แก่ หนึ่ง การให้ทานสุรายาเสพติดเช่นบุหรี่เหล้าฝิ่นกัญชายาม้าเป็นต้น สอง ให้ทานอาวุธเช่นเขากำลังทะเลาะกันยื่นปืนยื่นมีดให้ สาม ให้ทานมหรสพเช่นพาไปดูหนังดูละครฟังดนตรีเพราะทำให้กามกำเริบ สี่ ให้สัตว์เพศตรงกันข้ามเป็นทาน เช่นหาสุนัขตัวเมียไปให้สุนัขตัวผู้ หาสาวๆไปให้เจ้านายเป็นต้น ห้า ให้ทานภาพลามกรวมถึงหนังสือลามกและสิ่งยั่วยุกามารมณ์ทั้งหลาย วิธีทำทานให้ได้บุญมาก การทำทานให้ได้บุญมากต้องพร้อมด้วยองค์สามอันได้แก่ หนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ ของที่จะให้ทานต้องเป็นของที่ตนไปได้มาโดยสุจริตชอบธรรม ไม่ได้คดโกงหรือเบียดเบียนใครมา ให้ทานด้วยน้ำพริกผักต้มที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ ได้กุศลมากกว่าอาหารโต๊ะจีนราคาตั้งพันด้วยเงินทองที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ สอง เจตนาบริสุทธิ์ คือมีเจตนาเพื่อกำจัดความตระหนี่ของตน ทำเพื่อเอาบุญไม่ใช่ทำเพื่อเอาหน้าเอาชื่อเสียง ไม่ใช่เอาความเด่นความดังความรัก จะต้องมีเจตนาบริสุทธิ์ทั้งสามขณะคือ ก่อนให้ ก็มีใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นทุนเดิมเต็มใจที่จะทำบุญนั้น ขณะกำลังให้ก็ตั้งใจให้ ให้ด้วยใจเบิกบาน หลังจากการให้ก็มีใจแช่มชื่นไม่นึกเสียดายสิ่งที่ให้ไปแล้ว สาม บุคคลบริสุทธิ์ คือเลือกให้แก่ผู้รับที่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีความสงบเรียบร้อยตั้งใจประพฤติธรรม โดยทั่วไปแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก แต่ถึงกระนั้นก็ทรงสอนให้เลือก ถ้าจะนิมนต์พระภิกษุเฉพาะเจาะจงก็ให้นิมนต์พระที่เคร่งครัดในสิกขาวินัยน่าเลื่อมใส ถ้าจะนิมนต์พระไม่เจาะจงให้สมภารจัดให้ ก็ให้เลือกนิมนต์จากหมู่สงฆ์ที่ประพฤติสิกขาวินัยเคร่งครัด สำหรับผู้ให้ทานคือตัวเราเอง ต้องมีศีลบริสุทธิ์จึงจะได้บุญมาก จะเห็นว่าทุกครั้งที่เราจะถวายสังฆทานพระท่านจะให้ศีลก่อนเพื่อว่าอย่างน้อยที่สุดในขณะนั้นเรายังมีศีลห้าครบจะได้เกิดบุญกุศลเต็มที่ ผลของการทาน การให้ทานเป็นเรื่องของความชุ่มเย็น ผู้ที่ให้ทานอยู่เสมอย่อมมีใจผ่องใสเยือกเย็น หมู่ชนที่นิยมการให้ทานย่อมไม่มีความเดือดร้อนใจเนื่องจากต่างคนต่างมีอัธยาศัยไมตรีถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อันหนึ่ง ใจของคนเรานี้มีอำนาจมีพลังสามารถดึงดูดทรัพย์ได้ ถ้าใครสั่งสมการให้และการเสียสละมามากจะมีพลังดึงดูดทรัพย์ได้มาก ถ้าใครมีใจตระหนี่มีความโลภมากจะมีพลังดึงดูดทรัพย์ได้น้อย โบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่า คนทำทานมามากจะทำให้รวย แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทรงยกย่องทานไว้หลายลักษณะ อานิสงส์การบำเพ็ญทาน มีอานิสงส์ต่างๆมากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นที่มาของสมบัติทั้งหลาย สอง เป็นที่ตั้งแห่งโภคทรัพย์ทั้งปวง สาม ผู้ให้ย่อมได้รับความสุข สี่ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก ห้า ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ หก ทำให้เป็นผู้มีเสน่ห์ เจ็ด ทำให้เป็นที่น่าคบหาของคนดี แปด ทำให้เข้าสังคมได้คล่องแคล่ว เก้า ทำให้แกล้วกล้าอาจหาญในทุกชุมชน สิบ ทำให้มีชื่อเสียงเกียรติคุณดี สิบเอ็ด แม้ตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ อย่างนี้ เป็นต้น